ทุกคนสวัสดีครับ Good Morning ที่บ้านพิมพ์เกสต์เฮาส์บ้านพิมพ์โฮสเทลนะครับทุกคน นี่คือเราอยู่ที่บ้านนางงามนะครับทายมาสิครับว่าเจ้าของคนไหนนะครับ อยู่ในอันดับ top ทู ก็แล้วกันนะฮะ ที่หนึ่งหรือที่สองที่ชนะเลิศการประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม นี่คือรีสอร์ทเกสต์เฮาส์นะครับบ้านพิมพ์เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศใกล้ๆกันว่าใกล้อะไรบ้างนะครับ จะได้คนที่มาเชียงใหม่จะได้แบบมาค้นหาเพชรในตมที่นี่นะ Hidden Place ทุกคนนี่ฮะบรรยากาศอากาศดีมากนะฮะนอนไม่ต้องเปิดแอร์เย็นสบายเลยทุกคนธรรมชาติมากๆ นี่ครับทุกคนจะเราตื่นแต่เช้าเลยนะครับ นี่หาข้างหน้าก็จะเป็นทางออกไปทางท่าแพได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคนติดถนนเลยนะเมียวว่าไงลูกพิฆเนศนะครับทุกคนทางเข้า นี่ดอกอันนี้หายากมากทุกคน สวยมาก ดอกผู้ในพลเหรอฮะเขาเรียก นี่ฮะสวยจริงๆทุกคนจ๋าร่มรื่นอุ้ยมีต้นมะละกอยักษ์ด้วยทุกคนดูสิแมวว่าไงครับโอ้ยวิ่งมาหาเลยเหรอลูก น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยลูก ว่าไงครับ ระวังรถนะลูก รถเยอะเนี่ยข้ามถนนเนี่ยนี่ครับทุกคนครับ วัดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชื่อวัดอะไรกันแน่ แล้วก็ที่หาเลี้ยวซ้ายก็เป็นถนนท่าแพเลยนะครับ หมายถึงว่าไปท่าแพประตูท่าแพได้ ถ้าเดินผ่านเลยนะฮะก็จะไม่เห็นป้ายนะครับทุกคน ออกทางนี้ก็จะไปตลาดวโรรสกาดหลวงได้จำได้ไหมครับเมื่อวานที่เราเดินมานะครับนะครับนี่ฮะทุกคนเอาทางนี้ออกไปก็จะเป็นตลาดวโรรสต้นใหญ่มากต้นโพนะฮะนี่ฮะนี่ฮะทุกคนออกมาก็จะเจอคูเมืองเลยนะครับเลี้ยวซ้ายตรงไปก็จะเป็นประตูท่าแพนี่ไง ตรงข้างหน้าเนี่ยร้อยเมตรเลยทุกคน คูเมืองจะอ้อมไปถึงประตูสวนดอกขวามือนี้ไปประตูช้างเผือกได้นะครับหรือจะประตูสวนดอกไปวัดสิงห์ก็ได้ฮะเราเลี้ยวไปท่าแพก่อนแล้วไปวัดสิงห์ได้วัดสิงห์วัดเจดีย์หลวงเอ๊ะวัดเชียงมั่นอยู่ตรงไหนอะฮะก็ไปเลี้ยวซ้ายหรือขวาเดี๋ยวต้องถามทางก็จะงงนิดนึงทุกคนอะเรามาดูกันว่าตรงนี้ทะลุอันนี้เป็นแจ่งสีภูมิใช่ไหมนะฮะมาดูกันว่าวัดอะไรที่ใกล้กับบ้านพิมพ์เนี่ยหาวัดเนี่ยฮะทุกคนที่เรานอนแล้วเห็นเจดีย์ทองเลยทุกคนครับ วัดชัยศรีภูมินะครับทุกคน อ๋อ นี่อนุสาวรีย์ วิหารพระเจ้าฝนแสนห่าทุกคนพระคู่บารมี นะครับ พระครูบาเจ้าศรีวิชัยอยู่ตรงนี้ทุกคน มีพระนาเอ่อพระเจ้าเอ่อพระเอ่อรูปปั้นพระธรณี พระนางพระธรณีบีบมวยผมด้วย อ๋อ พระเจ้าฝนแสนห่าทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมนี่ค่ะ เป็นถนนไหมนี่คูเมือง คูเมืองจะเป็นวนเป็นรูปเหมือนสนามฟุตบอลเลยทุกคนจะไปประตูช้างเผือกประตูท่าแพประตูสวนดอกได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดใครไปออกทะลุประตูช้างเผือกก็ตรงนั้นก็จะมีทางเข้าวัดเชียงมั่น ตรงไปก็จะมีร้านคาเฟ่ น่าทานอยู่นะตรงนั้นน่ะ แล้วก็ถ้าไปทางซ้ายประตูท่าแพก็ทะลุไปช้างคลานได้ นี่ค่ะ วัด วัดศรีชัยภูมิ King พระเมืองแก้ว built วัดพระศรีชัยภูมิ in fifteen nineteen at the auspicious site ศรีภูมิ Prosperity of Thailand. Before that here had been standing a fig tree อ๋อมีมีต้นมะเดื่อแล้วก่อนหน้านี้ In the time of ruling King ภูทวงศ์ นะครับ of เชียงใหม่ and is now popular known popularly known as วัด วัดบ้านทะแกน ปันตาเกินปันตะเกินนะฮะ ถือเป็นไม้เสื้อเมืองนะฮะ เคยมีต้นนิโครธอ๋อต้นนิโครธเหรอฮะแต่ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า fig ก็คือต้นมะเดื่อแต่ว่าในภาษา ศาสนาเขาเรียกต้นมะโครธ อันนี้พระอุปคุตไหมอะเงยหน้าแบบนี้ทุกคน ออกทางนี้ได้เหรออ๋อทางนี้ไงที่เราเดินมาเมื่อวานเพื่อจะเช็คอินที่เอ่อบ้านพิมพ์แต่เราไม่ได้เข้าตรงนี้ไงฮะทุกคนนี่ออกไปไหนอะโอ้น่าสนใจนะเนี่ย ตรงเนี้ยกาดอะไรเอ่ย เลี้ยวซ้ายไปคูเมืองได้โอ้นี่น่าสนใจ วัดศรีภูมิน่าสนใจว่าจะไปไหนได้บ้างตรงนี้เนาะเรายังไม่เคยมานี่คือพระพุทธชัยศรีทุกคน สวยมาก ใกล้กับบ้านพิมพ์เลยทุกคนครับ ต้นสักสามต้นสามใบเถา นี่ค่ะ เป็นทุกข์เพราะความจนดีกว่าเป็นทนทุกข์เพราะเป็นหนี้ To suffer from substance is better than living luxuriously on debt นี่ฮะ ถ้าทำงานเห็นหน้าเห็นแก่หน้าจะพบกับปัญหาเรื่อยไป Work for self face uplift uplift and face constant offense จะมีปัญหาอยู่เรื่อยไป นะฮะ ชีวิตยุ่งยากเพราะมีความอยากมากเกินไป Uncontrolled desires land life in troubles นะฮะ คนดีดีกว่าของดี มีคนดีดีกว่ามีของดี Good people are of more value than good things. Having a good person is greater than having good thing อันนี้เอา e ออกนะฮะ สะกดผิดนะฮะ คนเก่งๆมีมาก คนที่หายากคือคนดี Numerous are the competent but the rare the good นะฮะเขาก็จะแปลแบบดูแปลกๆนิดนึง ปิดปากไว้ ไม่พูดจาดีกว่านินทาเพื่อนบ้าน To keep one's mouth shut is better than to backbite one's neighbors ก็คือกัดลับหลังนั่นเองนินทา backbite คนฉลาดขาดความดีเป็นคนอัปรีย์สังคม Intelligence without morals is det- uh, detrimental to society ประดับกายด้วยความดีมีราศีกว่าประดับเพชร It is better to adorn with goodness than with diamond โอ้ยดีจังเลยทุกคน เป็นคำสอนที่ดีมากๆ อันนี้ตลาดเมืองใหม่ของเชียงใหม่ทุกคน เดินมาเรื่อยๆนะครับ ปลาสดๆเลย ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำปิงเห็นไหม ออกไปเลี้ยวขวา แต่เราเดินลงมาแล้วก็ต้องเดินให้สุดนะฮะทุกคน เนี่ยฮะเราออกมาตรงนี้เราก็จะเจอแม่น้ำปิงเลยครับทุกคน นี่ครับแม่น้ำปิง ตลาดวโรรสกาดหลวงอยู่ตรงนู้น เดินไปอีกนิดเดียว นี่ฮะสเจดีย์ขาวทุกคนจ๋า อืม นะครับ นี่เป็นเทศบาลเชียงใหม่เลยนะฮะเนี่ยที่ทำการของเขา อ่ะวิ่ง ดูแม่น้ำปิงกันนะจ๊ะทุกคน นี่ครับทุกคน สะพานข้ามไปซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็ไปพายัพไปบขสเก่าไหมเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะตรงนั้น เออจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ นี่คือเทศบาลนครเชียงใหม่ขวามือนะครับ เจดีย์ขาวอยู่ตรงกลาง นี่ฮะทุกคนเจดีย์ขาวตรงกลาง ถ้าเกิดใครเห็นเจดีย์ขาวต้องนึกถึงตลาดเมืองใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกงสุลของเนี่ยฮะอเมริกาของเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงไปก็ตลาดวโรรสมีสะพานข้ามซ้ายมือตรงนี้ก่อนถึงตลาดกาดหลวงนะครับไปเดี๋ยวเรากลับเซตนี้เนาะมีแกงใต้ด้วยนะ เราน่าจะลองแกงใต้ของร้านนี้ไหมเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆกับเอ่อบ้านพิมพ์เลยทุกคนบ้านพิมพ์รีสอร์ทบ้านพิมพ์เกสต์เฮาส์นี่ฮะเลียบแม่น้ำปิงไปก็เป็นกาดหลวงทะลุไปช้างคลานท่าแพได้เหมือนกันทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อากาศดีมากทุกคน นี่แม่น้ำปิงค่ะ เห็นไหมฮะดอยสุเทพ